ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเจอกันอีกแล้วกับรายการเด็กสะพายกล้อง volume ที่
volume ที่หกค่ะ
โอเค กับน้อง
พลอยค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่ออมพรค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างได้ดู volume ห้าเขามา
ดูค่ะ volume ห้าเขาจะไปถ่ายที่สุสานสถานที่ค่อนข้างน่ากลัวกว่านี้หน่อย
โอเค แต่วันนี้มาแบบหวาน
ใช่ สถานที่ก็เงียบ
ๆอืม
ก็ก็ไม่ต่างกัน ก็โอเคค่ะ
แล้วเราเราเราจะสู้เขาได้ไหม
ได้สิคะ
มั่นใจปะ
มั่นใจมาก
อ่า วันนี้เราเดี๋ยวเราไปดูกัน สถานที่เราสวยโอเคอยู่แล้ว
ค่ะ
ฝนตก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคของเด็กสะพายกล้องนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปลุยกัน
ไปเลย
บายบ๊ายบาย
On California, I fly away tomorrow, won't even warn ya, and I'll send a big postcard just to piss you off. I got my head set on California, here I come. I see I got what you would call an obsession. It feels like a think's name. The limits of a small town are frustrating my brain. Might leave some roots there, but my head's on the next plane. 'Cause my daddy always tells me the way it was, and my mama thinks she knows me, and oh, she doesn't.
อ้าว เราได้ดูพลอยกันมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเรียกพลอยมานะครับพร้อมห้าสี่สามสองโอเค มาแล้วน้องพลอยเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกมากกว่า
อืม เป็นไงสถานที่กับฝน
สถาน สถานที่กว้างมากแล้วก็สวยมากค่ะฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ
อืม แต่ก็ไม่ไม่เป็นอุปสรรคนะ
แต่ก็ไม่หนัก ใช่
กับผลงานน้องเขาเป็นไงแล้ว
อันนี้เป็น
ผลงาน
volume หกค่ะ
ฝากฝากผลงานกับเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ฝากให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ติดตาม volume หกนะคะ ชื่อพลอยนะคะ
ที่จริงที่จริง
ชื่อจริงชื่ออัมพรค่ะนามสกุลกัลยา
โอเค นี่ไปเอามาจากบ้านก็เลยเนี่ย แม่แม่เขาห่วงด้วย โอเค ฝากถึงคุณแม่ด้วย
คุณแม่ก็ให้มาถ่ายรูปที่นี่นะคะ ก็คือพี่จ๊อบขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
โอเค ขอบคุณมากสำหรับคุณแม่ ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ไม่ได้น้องผมก็ไม่ได้อัดวอลลุ่มหกแน่เลย โอเคสำหรับเพื่อนๆ ฝากผลงานไว้หน่อยเร็ว
เพื่อนๆนะคะ ก็เพื่อนบางส่วนก็รู้แล้วบางคนก็รู้แล้วว่า อ่า ถ่ายที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าเดี๋ยวรอติดตาม
ฝากมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ โอเคงั้นสุดท้ายขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยสำหรับของพี่บอย Small Home ผมฝากรายการโอ Small Out ไว้ไว้ด้วยนะครับเป็นรายการใหม่กำลังจะออกเร็วๆนี้ ก็ยังไงอัลบั้มที่แล้วพี่บอยมาช่วยผมก็ขอขอบคุณพี่มากๆจริงๆ <laughs> โอเคงั้นวันนี้เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อ่ะเราจะแวบไป ติ๊ง